I feel much better.
รู้สึกดีขึ้นด้วย
การปฏิบัตินี้ ต้องทำให้มาก
In kind of practice we have to do a lot.
He understand.
ก็เข้าใจ
ไม่ต้องรู้อะไร ต้องทำให้มันมากเท่านั้น
You don't have to know anything, just practice a lot.
ปฏิบัติเพื่อทำลาย ความเห็นผิด เช่นโทสะ โมหะโลภะเนี่ยมันจะค่อยลดน้อยลง
The practice is for destroying the delusion or the ignorance, and
คนแก่ที่
then greed, anger, and delusion will disappear by itself.
มันเป็นวิธีอย่างนี้ อันนี้คนแก่ มันเป็นอย่างนี้เราไขไม่ได้ วิธีเฮ็ดจังหวะนี้ วิธีเฮ็ดอย่างนี้ สมมติให้ฟังมันเหมือนกับที่ว่าแนะนำให้เอาลูกกุญแจเข้าในอันนี้มานี้ แย่เข้าไปที่ตรงนี้แย่เข้าไปที่นี้ มันนี้บิด พอดี เราทำอย่างนี้มากๆมันได้เต็มส่วนมันแล้วโดยสติสมบูรณ์แล้วนะ มันจะไขขึ้นชนิดอีกมันจะเป็นอย่างนี้ไหม มันจะไขออกมาได้ไหม ถ้าเราไปนึกไปคิดเอา มันจะไปดึงมันไม่ออกอย่างนี้ เหมือนกับปิงที่เกาะเรามันกินเรา คนอื่นพูดให้เราเนี่ย โทสะโมหะเพราะมันตูดกินเลือดเราครับมันกับปิง แบบนี้เราเอาปูนกับยาไปประคบกับน้ำ ปีบน้ำยาน้ำปูนลงแล้วน้ำปูนมันไหลขึ้นปากปิงปิงมันจะหลุดลงคนเดียวมัน การทำนี้ก็เหมือนกันอันเดียวกัน ทำเป็นทำซักซา ทำเป็นจังหวะอย่างนี้ เอาลุกด้วยนะ ลุกด้วยนะ อย่างนี้ เวลาเราจะลุกต้องทำอย่างนี้ ลุกเราจะลุกขึ้นทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ แล้วก็แปลงเท้าเราทำเท้ามาอย่างนี้ แล้วก็เท้านี้ก็ลงมาอย่างนี้ นั่งลงอย่างนี้ ทำอย่างนี้เราใจเป็นสติ สติมันติดต่อกันได้ไหม พอได้อย่างนี้ยืนขึ้น ทำอย่างนี้ ทำเหมือนเดิม จังหวะทำเหมือนเดิม แต่ต้องทำไปเรื่อย ไม่หยุด เวลาเหนื่อยยืนแล้วก็นั่งลง ทำอย่างนี้ ตรงนี้ต้องเข้ามากับตรงนี้ ทำอย่างนี้ถ้ามันง่วงหลับ วิธีแก้ทำอย่างนั้น ทำเหมือนเดิม คนง่วงแต่ลดน้อยลง ทำอย่างนี้เมื่อทำมากแล้วอยากลุก ทำตรง แขนเท้า แบบนี้เราจะเดิน เดินเดิน เดินเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่นี่ อยู่ในวงนี้เราออกจากวงไม่ได้ เรารู้ อย่างนี้แหละแต่เราออกจากในห้องนี้ไม่ได้ เรากำลังหาวิธีจะออกจากที่นี้ เราหาวิธีจะออกจากความหลงผิด หาวิธีออกจากความมืด แต่
Now we are like in a dark place, a dark room. Then we are trying to get out of the dark room.
ลุกด้วยก็ได้ ลุก คุณครูจะลุกไม่ได้ มันนี่เราก็เดินอยู่ตรงนี้นะเดิน ไปนี้ เราวนอยู่ตรงนี้นะเราวนอยู่ที่นี่เรารู้ ก็เหมือนจับเนี่ยหาประตูได้ เขาออกจากความหลงผิดไม่ได้ พูดอย่างนั้นเขาเรียกว่าออกจากความโกรธ ความโลภสูงไม่ได้เพราะจิตไม่เป็นอิสระ
Now we are like in
จิตมันตกอยู่ในอำนาจของกิเลส กิเลสมันทำให้มืดและให้เราไม่รู้ทางออกอย่างนี้ แล้วก็หาวิธีออกอย่างนี้ รู้ไปอยู่อย่างนี้แหละวนอยู่ที่นี่แหละ จะออกไปที่ไหนเราไม่รู้ก็ไม่รู้ รู้เรื่องการทำบุญ การให้ทานการรักษาศีล การทำความสงบ มารู้อยู่อย่างนี้ อันนี้รู้อยู่อย่างนี้ยังไม่เป็นวิปัสสนา รู้อยู่อย่างนี้ มันวนอย่างนี้ รู้อย่างนี้นะ รอบตัวมันเลย เพราะว่า คนตกอยู่ในอำนาจของคนทุกข์ หมุนเวียนอยู่เหมือนกับมดแดงไต่ขบโด้งคือเนี่ยประตูแต่เราไม่รู้ประตูเนี่ยมันกลายไป เลยไป วนมาทางนี้ วนไปอย่างนี้นะ หาทางออกอยู่อย่างนี้ เพราะบุคคลผู้สนใจ หาทางออกต้องทำอยู่อย่างนี้จนรู้ พระพุทธเจ้าท่านทำจนรู้ ไม่รู้ไม่หยุดไม่เศร้า ท่านทำอยู่อย่างนั้นนะทำหาวิธีออก อดข้าวอดน้ำ กั้นลมหายใจ ไม่พูดไม่คุยก็เหมือนกับเรื่องหาทางออกเช่นเดียวกัน มันออกไม่ได้ เพราะมันยังไม่มีวิธีไขกุญแจอย่างที่ไขกุญแจนี้มันไขไม่เป็น มันก็เลยออกไม่ได้ แต่ไม่รู้วิธีเอากุญแจซุกเข้าในรูมันอีกด้วยซ้ำไปพวกเรา ดังนั้นพระพุทธเจ้าเป็นครู เป็นศาสดาเอกของเราทำแล้ว ท่านสอนแล้วแบบนี้ เอาไปเอามาอย่างนี้ล่ะลูกไปอย่างนี้นะ หาวิธีออกหาประตูอะไรเนี่ย จะออกไปที่ไหน ทำอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์ได้ ท่านคิดอย่างนั้นอยู่ไม่ทราบ ความทุกข์ มันอยู่ในวัฏฏะคือสงสารที่วงกลม ท่านสอนอย่างนี้ งมไปอย่างนี้นะ งมลูกๆคำๆไปที่ไหนก็มันแน่นทั้งหมดเลย ดังนั้นความโกรธความโลภ